ที เอ็น ทีระเบิด
ฝน เต้ฝนระเบิดเต้
ว้า
I don't wanna feel this good just cause you called last night.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Minecraft Royal นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือ
ลินเดเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เย้
เย้
นี่ครับผม
ครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกเลยที่ได้กับพี่ลินนะครับเฮ้วันนี้พี่ลินคือน้องใหม่ของที่นี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่ลินอาจจะต้องทำความเข้าใจกับปืน แล้วก็ scope หรือว่าอะไรนิดนึงนะฮะ
คือทำความเข้าใจกับ
Around.
Minecraft ใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ใช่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 
<laughs>
คนที่เล่นมานานแล้วยังไม่รู้เลย scope อันไหนปืน
ต้องขึ้นภาพย้อนย้อนรอยให้เขาแล้วไหมเนี่ย
ไม่ใช่ปืนนะ ไม่ใช่ปืนอ่ะ
โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะกระโดดร่มจากเครื่องบินนะครับ จะเป็น map theme ทะเลทรายนะครับ ปืนเนี่ยก็หาได้เหมือนเดิมครับ ตามพื้นตามอะไรหาให้ดีๆนะครับ โทเทมมีให้คนละสองอันนะครับ อย่าลืมกดถือไว้ที่มือซ้ายด้วยนะครับ
อย่าลืมนะเราอ่ะ
โอเคจะไม่ลืมเนาะ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เลดี้เราจะแยกจากกันแล้วนะทุกคน
เฮ้ย ระวังไว้นะเราอะ
อย่าฆ่าพี่ลินนะ
ไม่เป็นไรพี่ลิน ผมจะปกป้อง
<laughs> ไปไหนดีวะ เฮ้ย แล้วคนอื่นอยู่ไหนกันอะ
อันนี้เราจะไปตกตรงไหนอ่ะ
ไม่แชมป์ก็ไม่แชมป์นี่เหรอนะอยู่พี่ลินไปทางไหนวะ
Battle Royale เลยที่แบบว่าลงจากเครื่องบินแล้วลงอ่ะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
จุดที่มีบ้านเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ไปลงตรงตึกดีกว่าว้ายมีคนอยู่ใกล้
ตกไปตายปะนี่ อยู่นู่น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  โอ้อยู่ใกล้พี่ไว้ด้วย
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ไม่มีใครมาใช่ไหมเนี่ย
ๆตายแล้ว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 อ๋อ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 
โอเคพี่ลินอยู่ข้างบน โอเคครับ
โอ้โฮ ทำอะไรลงไป เออ
เอ้ยมาถึงก็ได้ปืนเลย
ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงพี่ลินด้วยอ่ะ เก็บปืนไม่ได้อีกแล้ว
อ่าเจออีกแล้ว sniper เอาไม่ใช่ เอ้ยอันนี้ไม่รู้ปืนอะไรอ่ะ แต่น่าจะดีกว่าเฮ้ย
ล้นดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันไม่มีของพี่บ
เอางี้
ี
เอางี้จะจะไว้ชีวิต
ครับ
จะไว้ชีวิตก็แล้วกัน
ครับ ครับผมเป็นเด็กดีครับพี่ครับพี่สาวสุดสวยครับผมครับผม
เออจะไว้ชีวิตนะ เออชมขนาดนี้ก็ไปเถอะ
หลอกไปงั้นแหละโถย
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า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 
อะไรนะ
เดี๋ยวนะ ใครอ่ะเฮ้ยมีคนไอ้เดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล
ว้ายตกใจ
เก็บเก็บของยังไงอะ เอ้ย ไว้อยู่ไหนไว้ อยู่ไหนแล้วอ่ะ คือแบบยังไม่มีของเลยอ่ะ
ยิงหน้าคนแถวนี้สักทีดีไหมเนี่ยฮะ
ก็มาดิ
เฮ้ยอย่างห้าวเลยคนอะไร
เอ้ยอย่างห้าวเลย
เออนี่คนอะไรก็ไม่รู้
อ่ะเจอรอบสองแล้วเอาไงดี
ยัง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 
ยังไม่เอาใช่ไหม
ใช่ถอยก่อน
อืมเจอปืน
เราคือพันธมิตรกันนะอย่าลืมอย่าให้เจออีกรอบนะยิงหน้าแตก
อ่าเจออีกรอบแน่มามา
ไม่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 พูดพูดถึงโฟร์พูดถึงโฟร์
อ๋อโอเค
เฮ้ยชุดโอ้โหเพิ่งเห็น สวยครับโอ้โหครบเซ็ต ชุดซันตาคลอสสวยงามเฮ้ยผมมีระเบิดว่ะผมว่าผมเอาไว้แก้คนดีกว่าแบบสมมติว่าเจอคนนี้ใช่ป่ะแล้วก็เอาวางทิ้งไว้อะน่าจะมีประโยชน์อยู่นะ
อืมอุ้ยเอาเออเออ ถ้าไปสู้ sniper นะหัวแตกไปแล้วจะโฟส
เขายังยิงเราอยู่เลย เขาจะไม่ให้เราไปผุดไปเกิดเลยยังไงนี่ทางตันนะรู้ไหม
ไม่มีคนใช่ไหม จัม ไอ้ฟูดไปก่อนไม่มีปืน
มีอะไรเลยนอกจากน้ำล้น drink energy drink
โอ๊ยติดอะไรวะเนี่ย Energy ดีกันเลยล่ะ
ไปทางไหนดีนะเออใครบ่นอะไรวะนะฮะใครบ่นอะไรวะฮะ
เฮ้ยเจโฟร์
คือไม่ต้องกลัวคอแห้งอะอยู่ทะเลทรายอะมีแล้วสี่ขวดอ้าว มีแล้วสี่ขวดอ้าว สี่ขวดอ้าว เอ้ยจะตายแล้วโดนคนดักไปแล้วหมดแล้วหมด โอ้โหโดนลุมพี่ไว้ขอพี่ไว้ช่วยด้วยพี่ไว้พี่ไว้
ปั๊มปั๊มคูไปที
ใส่
ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไว้เฮ้ยพี่ไว้อยู่ไหนวะได้ยินเสียงพี่ไว้แวบๆอืมนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะอย่าเข้ามา
อุ้ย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 โหโคตรแรงอ่ะ อุ้ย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  ผมว่าผมจะวิ่งไปตรงกลางก่อน ตรงกลางผมอยู่ตรงไหน นี่นะ
อย่ายิงจะ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
โอ้โหย อ้าวโฟสโดยสอยตาย
โฟร์ตาย ไวมาก บีไว้บีบี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงเฮ้ย
จากไหนวะ
เตะเตะ
ฮัลโหล
<laughs> ไปดีกว่าไปโดดร่ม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 
เขาไปโดดร่มเขาจะไปโดดร่ม
อะไรนะไปโดดร่มเหรอ
อะไรอะไรอะไร
เขาจะไปโดดร่ม
ไปแล้วเว้ย วู้ฮู เอาละอุ้ยระเบิดอีกแล้วเออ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 เฮ้ยเสียงใคร
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
พี่พี่
อยู่ไหนอะ
พี่ลินพี่ลินพี่ลินอยู่แถวนี้อ้ายพี่ลินโอ้โหโอ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วโว้ย
เอ้ยเอ้ย ใครน่ะ
อุ้ยโคตรแรงอ่ะ ยิงเกือบตายอ่ะ
ทักทายด้วยลูกกระสุน
พี่ลินไม่เห็นหรอกพี่ลินไม่เห็นแน่นอนชัวร์
ไม่เห็นไหนอ่ะ เดี๋ยวโดนทำไมไม่สู้อ่ะ
พี่ลินหาที่หลบนะอันตรายมาแล้ว
เอาจริงดิ
มาแล้วเว้ยหลบกันแล้วเว้ย
อย่างดังเลยอ้า มีคนยิงมา
พี่บีตัวแตก
อย่างแรงอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ชีวิตนะเต้เต้หยุดก่อนเต้เต้เต้พี่ไว้ชีวิตเต้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะเต้เต้เต้ พี่ไว้ชีวิตเต้ไปแล้วนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ใครน่ะ
เราชื่อฟอส
ไม่ใช่ ทุกคนไม่ได้เสียงอย่างนี้
เราชื่อฟอส
เจ เค เหรอ
ไม่ใช่
เจ เค เหรอ
อยู่ไหนมอบตัวมาซะดีๆเฮ้ย มีคนอยู่แถวนี้อีก มีคนขำ อ้าวตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเต้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่บอก
โอ๊ย
แล้วไม่ใช่นะไม่มี
ยิงจากไหนอะ
เฮ้ยจะแล้ว
โอ้ย
ว้ายโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรแรงเลย
ทำไมลูกซองมันยิงไม่โดนเลย
โอ้ยลูกซองเลยเหรอโอ้โห
สาวๆอยู่ไหนกันหมดอ่ะสาวๆอยู่ไหน
Where you come from? Where you come from? Where you come from?
นี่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแตกแตกแตก
ไอ้กระสุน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 
แตก แตกแตก เอจีดิกเอจีดิกช่วยด้วยโอ้ยแตกแตกหุยหุยเอจีดิกช่วยด้วย
เอาเหรอเอาเหรอ วันนี้มันเป็นวันของเต้
ไปแล้วโว้ย หุยเกือบแตกอะท่านผู้ชม ผมอยู่ไม่ได้แล้วแถวเนี้ยอุ้ยทิ้งผิด
หมอบก่อน หัวใจเราเกือบจะตายอ่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะใส่ชุดแต่แบบ กดอะไรวะ เฮ้ย เราทิ้งได้ไงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่แน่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  ชิบไก่แล้วกระสุนหมด กระสุนหมดอย่าให้พี่ไว้รู้ว่ากระสุนแล้วหมด ว้าย ว้ายว้าย เกือบ โอเคเราไปจากที่นี่ดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงพี่ลินมานะ พี่ลินพี่ลินพี่ลิน เฮ้ยไม่เจอบีเลยว่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับปาดาดาว้าย รู้แล้วทุกคนอยู่ไหน
โอเครู้แล้วเห็นแล้ว อุ้ยเห็นเหรอ ยิงอะไรวะน่ะ ยิงโอ้ปืนมันปืนมีกี่ลูกวะน่ะ
รู้แล้วว่าอยู่ไหน เอ้ย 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 เจ็บเจ็บ เฮ้ย เอ็นจีดิงรอนสตูดิโอ เออเออเออหืม
เฮ้ยเสียงใคร เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 
ต้องรูปใส่กันอ้ายตายเถอะไม่งั้นหัวแบะไปแล้วไหนน่ะ ออกไป ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ยังเนี่ย
เอาตายเลยเหรอยังไม่ได้คุยกันเลยอ่ะรีบตายไปไหนอ่ะยังไม่ได้คุยกันเลยนะ เออดูดิดูท่าหน่อย <laughs> สบายดีหรือเปล่าข่าวข่าวไม่เคยรู้
ยังขาดเรืออุ้ยอุ้ย ว้ายเจอแม่สาวหัวแดง นั่นคือพี่รินนั่นเอง ฮัลโหลแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย บังอาจ <laughs> บังอาจมาก <laughs> อุ้ยกระสุนหมดอุ้ยแย่แล้วกระสุนหมดอ่ะ ว่าทำไงดี นี่แน่
ตาย ตายเหรอ ตายเหรออินตายเหรอ
พี่เลน
ฮะ
ผมให้เวลาเว้ยเว้ยเว้ย
พี่ดินตายกี่พี่ดินตายกี่ชีวิตแล้วอ่ะ
โทเทพเหลือกี่อันว่ามา
เอิมเออเอิมดูยังไงหรอ
ที่ถืออยู่ในมือน่ะมีกี่อัน
มันไม่มีแล้วอ่ะเผลอทิ้งไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยมีคนยิงมาจากระยะไกลอ่ะ
เต้กับพี่ลินนี่หว่า
ไม่หรอกพี่ลินตายแล้วเกิดแล้วมั้ง
อะไร
พี่ลินหลบฝนตก
โอ๊ยเต้
อ้าวงหรือเปล่าหรือว่าอะไรวะเนี่ย ที เอ็ม ทีระเบิด
ฝน เต้ฝนระเบิดเต้
ว้า
เต้ พี่ดินแตก มันขึ้นว่าพี่ดินแตกอ่ะ ไม่นะ เราตาย แล้วเราจะเกิดใหม่ไหมอ่ะ
พี่ลินพี่ลินตาย พี่ลินตาย
<laughs> พี่ลินตาย พี่ลินตายแล้ว อ่ะละเหลือเต้
โอ้ยโอ้ยแรงจังหวะ มังอาจไอ้ฝนเทียม มังอาจนะแก แต่คนที่มันยิงเราอยู่ไหนวะเนี่ย เขาไปแอบตรงไหนวะ น่าจะข้างบน งั้นเราต้องวิ่งไปให้ไวก่อน โถ่เอ้ย อุ้ย ใช่ป่ะน่ะ ใช่ ใช่ ใช่จริงด้วย
<laughs> เกือบตาย เราจะไม่ตายเพราะตกตายอีกแล้ว
โอเคครับเราต้องบวกแล้วนะ พี่ไว้จะเหิมเกริมไปแล้วนะ รู้จักเต้เจเคมือ sniper ปะ ผมนี่แหละครับหน่วยปฏิบัติการสายลับ ดี เอ็น เอ สายไหนวะน่ะ
โอ้ my god อีกแล้ว บินดีกว่า เดี๋ยวจะเคลียร์ละเดี๋ยวจะเคลียร์
มาแล้วเหรอมาเหรออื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 อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาเบา
<laughs>
เบา
ตายแกตาย
พี่ไว้มีข้อตกลงเปล่า เหรอ ไหนเราอ่ะ เว้ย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  ใจเย็นดิ โอ้ค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจา
<laughs> อะไรอะไรคุยอะไรฮะ
เรามีข้อตกลงกันสักหน่อยไหมอ่ะ
เราอ่ะไม่อยู่ในโหมดต่อรองเข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะ
เอ้ยผมไม่เคยทำร้ายพี่ไว้เลยนะ
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ผมไม่เคยคิดจะยิงพี่ไว้แม้แต่นิดเดียวเลย
จริงอ่ะไม่เชื่อหรอก
จริงเนี่ยผมพยายามเนี่ยผมพยายามหนีพี่ไว้เนี่ยผมไม่เคยเข้าหาพี่ไว้เลยตอนเนี้ย
มันจบแล้วมันเหลือนายกับมันเหลือเจ้ากับข้าแล้วที่จะต้องออกมาต่อสู้กันน่ะเฮ้อ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเจ้าหักหลังข้าอย่างนั้นเหรอ เอ้า ไม่มีโทเทมเลยเหรอ คนดูต้องบ่นอีกแน่เลยว่าเราชนะอย่างเดียวอีกแล้ว โอ้ เจ เค ไม่แบบไม่โปรเลยอ่ะ โอ้โห จบไปแล้วนะครับกับ Minecraft Royal นะครับวันนี้ได้พี่ลินเดเระมาเป็นแขกรับเชิญด้วยยังมีอีกตอนหนึ่งให้ดูนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากดูเนี่ยรอติดตามชมด้วยนะฮะ วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับสามารถไปดูพี่ลินเดเละหรือเต้หรือโฟร์ได้นะครับที่ channel นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กระดิ่งด้วยที่สำคัญคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มอยากมีอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมลองคอมเมนต์มาบ๊ายบายครับ